เอาละฮะสวัสดีคุณไทยเชื้อสายนักปั่นทุกท่านผมกับเจอกันผมกับสล็อตและต่อดีก็อยู่ที่ผม Betflix เจ็ดสองสี่ผมนี่ค่ายผมมีโปรโมชั่นมากมายไว้รอสำหรับสมาชิกหน้าใหม่ทุกท่านผม add กันไปได้แล้วผมหรือละเอียดเพิ่มเติมที่ปากเหมือนเป็นด้านล่างราวได้ผม <laughs> เอาเรื่องและตอนนี้เด็กผมนี่สามหาสมบัติได้ผม <laughs> ตายไหนไม่รู้ผมตายล่าหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ของค่ายพีจีผมเอาเรื่องไม่แนะนำให้ใครทำตามผมถือว่ามันจะรับเพราะการทำสิ่งไม่ดีแต่เรารู้อยู่ว่าค่ายเป็นไงผมพอค่ายที่บุญอะไรก็ง่ายจัดอะไรก็บึ้มมาอยู่แล้วผมนั้นๆเฮ้ยไปผม เชียร์แรกก็ชีพไปไปก่อนผมถือว่าซึบเซิร์ฟซึบเซิร์ฟผมเวลาห้าสิบก็นอนๆหุ้ย อยากโดนช้อนเข้าที่หน้าอยากโดนเซ็ตหยอดสุดต่อผมหุ้ยเอาเรื่อง มาค่ายนี้ก็ต้องหัวผมหุ้ยพอค่ายนี้บุญอะไรก็ง่ายจัดอะไรก็บึ้มบ้ามอยู่แล้วผมหุ้ยกลับบ้านทีละเป๋าหน้ากระเป๋าตรงเป๋าชีกเป๋าขาดต่างๆกันนี่ครับโอ้ยเอาเรื่องผม เอาหน่อยเอาหน่อย <coughs> อุ้ย อะไรติดคอผมนี่ scatter ติดคอหรือเปล่าไม่รู้ผมอุ้ยพูดไปเรื่อยผม เอาหน่อยเอาหน่อยผมบอกค่ายนี้ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนผมมีโปรโมชั่นดีๆและก็มีว่าเกมทุกเกมที่แตกง่ายๆมากๆเลยนั่น ไปผม bet สองร้อยผมโอ้ยมาผมวายมาผมเฉิดฉายไปทีครับจะไงขอตัวจับไปสู้ด้วยโอ้โหสปริงมาผม เอาเอาไว้มาอย่างนี้โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดกลมเอาแล้วผมเริ่มไปเลยครับก็เดิมเข้ามาไม่กี่นาทีก็มี scatter ลงมาแล้วอะไรครับเนี่ยโอ้โห เซ็ตยอมสู่ต่อสองข้อเลยครับพระเจ้าช่วยกล้วยทอดกลมผมทอดจนมาดับโอ้โหสิบการหมุนฟรีมาแล้วผม เกินไปเกินไปเกินไปผมเป็นไงผมก็บอกผมค่ายที่หมุนอะไรก็ง่ายจะอะไรก็บึ้มอยู่แล้วนอนๆโอ้ยสุดจัดผม แจ๋วดิโบกไปดิอะไรก็ได้ขอคูณมาก่อนคูณมาก่อนคูณมาสิโอ้ยสวยผมยังไงยังไงโบกเข้าไปดิโอ้โห แบตเจ้าโวยโบกเข้าไปอีก ยังไงคูณมาอีกทีผมโอ้ยคูณห้าไปได้ผมอะไรก็ฉุดไม่อยู่ใช่ไหมครับโอ้ยมาผมเสร็จยอสู่ต่อสองข้อใส่ไข่มาม่านอยู่ใส่แล้วโอ้โหพิเศษไปทีผมยังไงโอ้ยแจ๋วผมสุดจะระบอกได้ผมโอ้โห เอาแล้วผมเกินครึ่งหมื่นมาแล้วเกินครึ่งหมื่นมาแล้วยังไง เอาหน่อยไว้มาผมสวยดิโอ้ยแจ๋ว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 เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอะไรก็ได้เอาหน่อยโบกก็ดิสวยผมโอ้ยแจ๋ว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 มาดิโอ้โหกูเยอะๆแบบนี้ก็บันเทิงนะครับโอ้โห แบตโจ้โว้ยโอ้โหสุดใจของจริงผมคูณแปดไปแล้วผมดูรางวัลก้อนโตผมอะไรครับเนี่ยแบตโจ้โว้ยเซตยอสู่ต่อสองข้อใส่ไข่อะไรครับเนี่ยโอ้ย สุดจัดผมอือหือ เกินไปเกินไปเกินไปผมก็บอกผมค่ายนี้เอาเรื่องผมอุ้ยเบกาผมแปดพันเจ็ดร้อยผมอุ้ยไปกันต่อยสี่ที่ผม สุดจัดของจริงผมโอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยอะไรก็ได้ขอวายลงมาวายลงมาวายลงมาโอ้ยแก้วผมบุกไปดิ ยังไงบุกไปดิโอ้โห แบตโจ้โว้ยสองหมื่นไปแล้วผมแล้ววายลงมาแบบนี้อีกอ้าวโอ้โห แจ๋วผม สี่พันหกสี่สิบ เอาเรื่องผมพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยจริงผมโอ้โหมาผมยอดรวมเซ็ตยอดสู่ต่อสองข้อใส่ไข่อะไรครับเนี่ยโอ้โหเบอร์เจ็ดสามร้อยเก้าสิบ เอาเรื่องจริงผมแต่มาดูยอดรวมข้างนอกอีกทีผม ชี้ชี้แปะไปเหลือเกินผมตีผมสองหมื่นสิบก็ผมโอ้โหแบตโจ้โว้ยก็บอกผมขายที่บุญอะไรก็ง่ายจะอะไรก็บึ้มบ้านไปแล้วผมคุยการันตีจากใจแบบนี้ผมแอดกันไปได้ผมหรือรายละเอียดเพิ่มเติมที่ปากหลุมเป็นด้านล่างของเราได้ผม การันตีค่ายนี้จากใจแน่นอนผมคุย ไม่เชื่อย้อนดูคลิปเก่าๆได้ผมเป็นไงผมตายแล้วตายผมคุยโอเค โอเคผมไงขอพอแค่นี้ดีกว่าผมนี่จะไปชีพไปมือมาในเกมอื่นต่อเลยผมพอค่ายนี้เขายังมีเกมอีกเพียบผมโอ้ยยังไงขอฝากมีรักไปตลอดทุกท่านผมนี่ค่ายนี้เป็นออฟกดออฟใจนะครับผมโอ้ยอ้าวเรื่องยังไงขอขอบคุณที่เข้าและช่วยฟังครับอย่าลืมกดไลค์กดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมคิดต่อนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ